แอมแอมสวัสดีเพื่อนที่รักทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมแบงค์กับเกม NFT miningvoxels ที่อยู่ใน chain WAX ในคลิปนี้ไม่ได้ประกาศแนะนำผู้ลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนกลับมาอยู่นะครับสำหรับเกมใน chain WAX ที่ผมเพิ่งรีวิวไปวันนี้จะพาเพื่อนนะครับมาดูอัปเดตแล้วก็มาดูในเรื่องของตัว ROI สำหรับเกมนี้นะครับเพราะว่าคลิปก่อนหน้านั้นผมไม่ได้พูดถึง ROI นั่นเองนะครับก็เปลี่ยนรูปแบบใหม่มากนะครับเพราะว่าผมรีวิวเกม Chain VMix ไปเยอะมากนะครับก็เลยมาเป็นแนวลงทุนบ้างดีกว่านะครับก็สำหรับตัวของ miningvoxels นะครับมีการอัปเดตแพ็คฮาโลวีนมานะครับเข้ากับธีมพอดีเลยเกมนี้ผมเขาไม่ได้จ้างผมนะครับอันนี้คือผมรีวิวเพราะว่า ผมชอบนะครับในเรื่องของการคลิกวันละคลิกกับเพื่อนๆนะครับก็มันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ชีวิตวัยทำงานมากเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรเยอะแล้วก็ในเรื่องของตัวของ chain ตัวของ WAX อะมาดีตรงที่ว่าเกมมันไม่ปิดนะครับถึงแม้มันไม่มีราคาไอเทมถึงแม้มันไม่มีคนเล่นอะแต่มันก็ถ้าตัวเกมมันอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับมันก็ยังมีคนอยู่ในตลาดสำหรับในเรื่องของตัว user นะครับของต่างประเทศนะครับอยู่ประมาณ500นะครับ500ถึง 1,000 นะของคนไทยผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับแต่ส่วนตัวอาจจะมีแค่ผมคนเดียวแหละที่รีวิวนะครับเพราะว่าหลายๆหลายอย่างหรือว่าใน Discord หรือคนที่มาดูคลิปผมก็เป็นสายฟรีซะหมดนะครับเขาก็แบบพี่ผมก็ ไม่อยากจะลงทุนไม่อยากจะอะไรแบบนี้นะครับก็ดูเป็นแนวทางก็ได้นะครับในเรื่องของตัว ID นี้นะครับเป็น ID ที่ผม ก็ได้ทำคลิปไปก่อนหน้านั้นแล้วก็ผมกำลังปั้นอีก1 ID นะครับผมเลยไม่อยากทำ1 ID เดี๋ยวเพื่อนๆจะตกใจในเรื่องของตัวมูลค่าแล้วก็รายได้นะครับก็เลยเอาเป็นตัวของ soft มาเปิดก่อนนะครับในเรื่องของตัว NFT นะครับเป็นฮอลโลวีนเพื่อนๆก็จะนะครับสามารถซื้อได้นะครับ2รูปแบบก็จะเป็นรูปแบบโทเค็นแล้วก็จะเป็นรูปแบบตัวของ WAX นะครับผมแนะนำว่าเป็นรูปแบบโทเค็นนะครับผมไปตั้งเป็นล็อตไว้อยู่เพื่อนๆจะเห็นว่าผมตั้งล็อตไว้อยู่แล้วก็มีคนมาตั้งแบบอย่างเงี้ยผมแบบไม่ค่อยชอบเลยอะนะครับก็เนี่ยผมก็จะไม่รู้ว่าผมจะได้แพ็คหรือเปล่านะครับภายใน9วันนี้เพราะมันมีระยะเวลานะเพื่อนๆแล้วเขาก็จะไม่เปิดขายอีกแล้วนะครับไม่มี limit ในการซื้อนะครับเราจะซื้อเท่าไหร่ก็ได้แต่มันมี limit ในการขายนะครับก็สมมติถ้าเพื่อนๆแบบอยากซื้อให้คุ้มก็ซื้อเป็นเหรียญ MVT นะครับส่วนตัวผมก็จะตั้งไว้แหละก็ตอนแรกผมก็คิดว่าจะมีคนเทขายนะก็ไม่มีนะครับถ้าไม่มีมันก็ ต้องดึงตลาดนะครับผมไม่อยากจะดึงอ่ะผมอยากตั้งไว้ก่อนเพราะว่าตั้งไว้ก่อนก็จะมีคนขายอยู่นะครับแต่ส่วนมากคนที่ขายอ่ะเดี๋ยวผมจะพูดอีกนิดนึงนะครับมันจะมีคนที่ขายในรูปแบบตัวของโทเค็นอยู่แล้วก็จะเป็นในรูปแบบของคนที่ craft ขายโอเคนะก็ในเรื่องของตัวแพ็คฮอลโลวีนก็ฮาโลวีนนะครับประมาณนี้เลยเพื่อนๆก็สำหรับใครที่ อยากจะลองนะครับเพื่อนๆก็ลองได้แต่ผมไม่แนะนำผมไม่แนะนำการลงทุนนะครับต้อง play safe กันเอาเองส่วนตัวใน chain WAX อะผมกล้าอยู่แล้วนะครับเพราะว่า เกมที่ผมคืนทุนนานที่สุดน่าจะ200วันผมก็คืนทุนแล้วนะ นะครับเกมนี้ก็เพื่อนๆไปดู ROI เลยเพื่อนๆจะแบบว้าวนะครับจะว้าวทันทีเลยนะก็ตอนนี้นะครับ ID นี้ของผมนะครับผมยังเก็บเหรียญนะครับตัวของ MVT ไว้อยู่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะ craft ด้วยนะครับก็ craft ไปเรื่อยๆเพราะว่าส่วนตัวผมอะได้กำไรแล้วนะครับกำไรจากที่ผมเก็งกำไรนะครับตัวของแว็กอย่างที่เพื่อนๆติดตามนะครับตัวที่ผมรีวิวตัวของอะไร farmer ไปนะครับผมซื้อนะครับผมซื้อเหรียญนะครับอยู่ที่ 1.8 นะครับเนี่ย 1.8 ตรงนี้เลยนะครับที่ผมทำคลิปผมก็เลยไปซื้อนะครับแล้วก็มาขาย2ไม้ครับเป็นไม้ 2.2 แล้วก็ 2.4 นะครับก็ได้กำไรมานะก็ได้กำไรมาลงเกมนี้แหละนะครับก็เลยทำให้ได้กำไรนิดๆหน่อยๆนะครับมันก็หอมปากหอมคอเพื่อนๆนะครับอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆเลยนะครับเรา staking เท่าไหร่นะ 1.8 ก็คือ 18,000 ใช่ปะนะครับมาขายนี่ได้กำไร 2,000 นะ <laughs> เป็นไปได้ยังไงเนี่ยนะครับขายตรงนี้อีกนะครับก็เท่าไหร่ครับก็คูณไปนะครับ อ่ะตามนี้นะเพื่อนๆนะก็เป็น กิมมิคเล็กน้อยนะครับสำหรับการเก็งกำไรอันนี้คือ stake ไว้ด้วยนะแล้วครับก็ไม่ง่าย ผมยังเดาว่ามันจะลงต่อเลยนะแต่ราคามันกลับขึ้นนะครับ ก็ถือว่าถูกหวยแล้วกันนะครับอ่ะทีนี้นะครับก็ในเรื่องของตัวระบบเกมตรงนี้ผมก็มีตัวของอันนี้เพิ่มขึ้นมาครับหาเนื้อนะแต่มันเป็นไอเทมที่ถูกครับก็เลย มีเศษแว็กอยู่นะครับก็เลยซื้อมา2ชิ้นเกมนี้เราสามารถมี NFT ได้ Infinity นะครับได้ไม่จำกัดนะเพื่อนๆแล้วก็จะเป็นตัวของ iron นะครับนี่นะ Wood นะครับเป็น pickaxe ไม้แล้วก็เป็น pickaxe หินก็ตัวนี้จะขุดได้ในเรื่องของตัวเหรียญ silver ด้วยนะครับแต่มันได้น้อยนะครับเพราะผมมีแค่อันเดียวเองแล้วก็ตัวของ Forest นะครับหรือว่าป่าเนี่ยผมมีตัวของ Wood Axe ก็เหมือนเดิมเลยนะครับพอร์ตนี้จะเป็นพอร์ตที่จะอัปเดตให้กับเพื่อนๆนะครับสม่ำเสมอแล้วก็ส่วนตัว ผมก็น่าจะเป็นสายค้าขายนะครับสำหรับของคนไทยนะครับผมลองไปดูในเรื่องของตัวใน Discord แล้วนะครับก็ไม่ค่อยมีคนสนใจนะครับสำหรับเกมนี้เท่าไหร่ผมก็เลยไม่ได้ทำการแจกเกมนี้นะเพราะว่าตอนแรกผมว่าจะแจกเกมนี้นะครับเป็นแพ็คเกมหรือว่าอะไรแต่คนไทยสนใจน้อยนะครับก็เลยไม่แจกดีกว่าแต่ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่แล้วเพื่อนๆตั้งใจดูนะครับกดไลค์นะครับกดไลค์แล้วก็ลองพิมพ์เกี่ยวกับอดีตใน chain WAX หรือเพื่อนๆแบบอยากจะลองจริงๆนะครับผมก็จะให้นะครับจะสุ่มนะครับก็ทิ้งกระเป๋านะทิ้งกระเป๋าตัวของ chain WAX ไว้นะครับนี่มันจะเป็นกระเป๋าแบบเนี้ยนะครับบอกอะไรมาก็ได้นะครับแล้วก็ทิ้งไว้เดี๋ยวผมก็จะส่ง ก็เดี๋ยวจะมีส่งนะครับก็สำหรับใครจะติดตามข่าวสารนะครับในการแจกก็ Discord เลยนะครับอันนี้ผมปิดไว้อยู่เพราะว่ามันมีการแจ้งเตือนนะ มันมีเสียงกระติ้งกระติ้งอ่ะเพื่อนๆผมเลยปิดไว้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามีคนสนใจหรือเปล่าผมจะดูในเรื่องของตัวยอดวิวแล้วก็ยอดไลค์ด้วยนะครับก็ถ้ามันยอดวิวมันน้อยนะครับแล้วก็คนกดไลค์น้อยก็อาจจะไม่แจกนะครับแต่ถ้าสำหรับคนที่สนใจเยอะผมก็จะแจกนะครับในช่องแจกของตรงนี้เลยก็ Discord นี้เดี๋ยวผมจะแปะไว้ข้างล่างนะครับก็สามารถมาพูดคุยกันได้โอเคนะครับตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็สำหรับในเรื่องของระบบนะครับทีนี้นะครับต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของ ROI นะครับตอนเนี้ยนะครับ ID นี้ผมได้อยู่ที่ 0.09 นะครับก็เดือนละประมาณ 100นะครับ100 150 บาทนะครับสำหรับ ID นี้ถ้าผมไม่ทำอะไรแล้วนะครับผมเก็บตัวเหรียญแล้วผมไปตั้งราคาขายนะครับอยู่ที่ 0.32 นะครับมีคนซื้อนะผมตั้งปุ๊บแม่งออกปั๊บเลยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครแม่งเป็นเจ้าตลาดแล้วก็คนเขาก็ไม่ตั้งกำแพงไว้ด้วยเพราะว่าเขารู้ว่าตอนนี้มันมีแพ็คออกเขาเลยไม่ตั้งกำแพงนะครับเพราะว่าการตั้งกำแพงอ่ะมันจะทำลายในเรื่องของตัวเกมนะครับผมเพิ่งรู้นะครับไปศึกษามาว่าเอ้ยทำไมเกม Chain Wax ราคามันตกหรือว่าอะไรเขาบอกว่าส่วนมากคนอ่ะจะตั้ง จะมีคนมาตั้งกำแพงไอ้ตรงนี้นะครับเพราะว่าเอาไปปั่นในเรื่องของตัวข้างบนนะครับเป็นวาฬอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเกมนี้ส่วนมากเขาเล่นกันเพื่อที่จะ craft item ขายนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะไปพูดในหน้าตัวของ ROI โอเคนะครับเพื่อนๆก็ ROI ตามนี้เลยก็ไม่ใช่ดีรายได้นะครับนี่ตามเพื่อนๆเห็นนะแต่อีกพอร์ตหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดนะครับอีกหนึ่งรอบให้กับเพื่อนๆดูนะครับก็ค่าแรงขั้นต่ำนะครับพูดอย่างนี้ดีกว่าอ่ะโอเคนะเพื่อนๆก็ค่าแรงขั้นต่ำตอนนี้ก็400-500 ดอลลาร์นะครับในการค้าขายนะก็ในการค้าขายกับการขายในตัวของตลาดอันนี้อธิบายเพิ่มเติมนิดนึงในการค้าขายเพื่อนๆเหมือนเพื่อนๆขายเงิน M อะนะครับก็หรือว่าเพื่อนๆเล่นเกมยกตัวอย่างละกันนะครับฟาร์ม M มาขายนะครับแล้วก็ตัวของกราฟนั้นนะครับมันก็จะไม่มีการขยับใช่ปะเพราะเราไม่ได้เอาตัวของโทเค็นไปเทในตลาดนะครับมันก็จะกลายเป็น stable coin แต่สำหรับคนที่ราคาที่มันจะร่วงลงนะครับก็จะเป็นยอดเล็กๆนะครับ10นะครับ10 100ประมาณนี้มันก็จะมีคนที่ตั้ง base เอาไว้นะครับอย่างผมเป็นสายค้าผมก็จะไปตั้งราคาไว้อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับผมเป็นสายค้าผมก็ไปตั้งราคาไว้ ตามนี้นะแต่ถ้าถามว่ามันมีคนเทมากไหมเพื่อนๆครับเหรียญมันหายากนะครับอัตราการเทมันน้อยเพื่อนๆดูดินะครับได้2เหรียญ5เหรียญ9เหรียญเนี่ยนะครับเนี่ย52เหรียญเนี่ย diamond เนี่ยนะครับก็สมมุติถ้าเราไม่ซื้อแพ็คตอนนี้เรามา craft ตัวของ diamond เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็ต้องมาซื้อยอดเล็กๆพวกเนี้ยนะครับเนี่ยยอดเล็กๆคนที่แบบเป็น ตัวเล็กๆอะนะครับที่เขาฟาร์มอยู่ที่เขาไปตั้งขายเนี่ยเขาฟาร์มได้วันละ2เขาไปตั้ง2อะไรเงี้ยนะครับเพื่อนๆต้องไปซื้อยอดพวกนี้ที่จะมา craft อะไรแบบนี้นะโอเคนะครับก็ตามนะครับตามตัวของเพื่อนๆจะเห็นนะครับตัวของ Nest แล้วก็ ROI นะครับที่ออกมาก็ตัวนี้นะครับจะบอกว่าหักในเรื่องของตัวพลังงานไปเรียบร้อยแล้วถ้าตัวของพลังงานนะครับในเรื่องของตัว food เนี่ยที่ดีที่สุดคือฮอทดอกนะครับแปลว่าเพื่อนๆต้อง craft ฮอทดอกนะฮอทดอกมันใช้อะไรบ้างนะครับมันก็จะใช้ตามนี้สิ่งที่ดีที่สุดของฮอทดอกก็น่าจะมีตัวของอันนี้ครับขนมปังนะครับขนมปังก็จะใช้ข้าวนะ ในการ craft ข้าวเนี้ยก็มาจาก rice นะครับไม่ใช่ดิใช้แป้งนะครับแป้งก็จะมาจากข้าวนะก็จะเป็นในรูปNFT อีก NFT 1นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับผมก็ ไม่ได้เป็นสายนี้ด้วยนะสายทำอาหารนะครับก็เพื่อนๆจะเห็นว่าตัวของฮอทดอกนะครับนี่อันนี้คือติดลบอย่าไป craft มันนะเพื่อนๆต้อง craft ไปตัวนี้นะครับอันนี้ใช้ถ่านนะครับติดลบแล้วแล้วก็เราต้องใช้เป็น stick แทนนะครับ stick นี้ก็ได้จากไม้นะครับแปลว่าตอนนี้ราคาไม้ในเกมนะครับในตัวของระบบเกมหรือ swap ในเกมเนี่ยราคามันลงนะครับก็ ใช้ stick ไปก่อนก็ได้ แล้วก็ต้องดูเนี่ยส่วนมากจะเป็น stick แล้ว อันนี้ก็เอาไม้ไปแปรรูปนะครับ เป็น stick เพื่อที่จะมาทำอาหารก็ได้นะครับ มันจะทำให้เราได้ในเรื่องของตัวเหรียญ MVT ได้มากขึ้น โอเคนะ ก็สำหรับในเรื่องของตัว ROI นะครับ ที่ผมตกใจมากที่สุดก็คือตัวของ Stone Pickaxe ก็อยู่ที่ 28 วัน อันนี้เพื่อนๆผมไม่อยากให้เป็น ROI ที่เพื่อนๆตั้งไว้ในใจ 28 วันตามที่เห็นนะ ผมอยากให้ตั้งไว้เป็น 25 วันถึง 35 วันนะครับ ขี้ไร้ขี้เหร่ก็ 45 วันนั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมนะครับว่าเกมนี้มันกดแค่แบบ 1 ครั้งเอง ก็ส่วนตัวผมอะ loop เวลาผมผิดเพี้ยนแล้วผมลืมนะครับ ผมลืมผมก็เลยผิดเพี้ยนเวลาไป ก็เลยทำให้ ID เนี่ยผมหาเหรียญตัวของ MVT ได้น้อย แล้วผมยังไม่ได้ขายเหรียญนะ เดี๋ยวผมขายเหรียญให้เพื่อนดูดีกว่านะครับที่ผมขุดมาได้ ก็ตอนนี้ผมมี silver นะครับ 1.38 ผมยังไม่ได้ใช้นะครับ ผมก็ขายก่อนนะครับ เพื่อจะถือเหรียญตัวของ MVT ไว้นะนี่นะครับ แล้วก็มาขายเลยนะครับ นี่นะ ก็โอเค เนี่ยราคามันขึ้นนะครับ ไม่รู้ราคาขึ้นราคาลงนะ ก็ถือว่าเหรียญนี้มันก็มีมูลค่าอยู่นะครับ แล้วก็กด แลกเปลี่ยนไปเลยนะ แล้วก็จะเป็น iron ต่อไปนะครับ แล้วก็เป็น stone อันนี้ผมขายเรียบร้อยละ จะเป็น subset เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ขายเป็น iron ต่อนะครับ iron อ่ะ ตามนี้นะครับ 1.4 โอเค อ่ะ 1.9 เราก็จะเป็น stone ต่อนะ ขายไปเลย นี่แล้วก็เนี่ยเราจะได้เนี่ยอย่างเงี้ยเพื่อนๆผมจะได้วันละ3ใช่ปะ <laughs> วันละประมาณ3บาท3บาท4บาทไอดีนี้เพื่อนๆก็คูณไป30วันนะครับ3 3เท่าไหร่วะ3 9ประมาณเดือนละ100บาทนะครับถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนะถ้าเราแบบว่าเล่นแค่นี้นะครับเล่นตามที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย ก็เท่าไหร่100บาทนะครับได้ค่าอะไรวะเนี่ย <laughs> ค่าไข่ได้ค่าไข่แผงหนึ่ง โอเคไข่ตัวนี้ก็ขึ้นแล้ว stone นะครับเท่าไหร่ 2.7 อันนี้ราคาถือว่าโอเคอยู่นะแต่ stone มันถูกอยู่นะครับหินมันถูกเพราะว่าไอตัวของที่เราใช้อ่ะ ตัวหินมันหาง่ายครับทรัพยากรไหนหาง่ายมันก็จะราคาถูกลงไปแต่สมมติถ้ามันมีอัตราการ craft มากขึ้นราคาเหรียญโทเค็นก็มากขึ้นถ่านที่ผมเอาไว้ทำอาหารนะครับ wood นี้ก็เอาไว้แปรรูปเป็น stick นะครับก็ตามนี้เลยอาหารผมมีอยู่ 1.8 นะครับเดี๋ยวก็ เอาไป craft นะครับเป็นตัวของ cooking นะครับนะก็ตามนั้นนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นเนื้อดิบแล้วก็ปรุงแต่งนะครับเป็นข้าวตามนี้นะทรัพยากรแม่งเยอะจริงๆก็โอเคนะครับอ่ะทีนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วสำหรับตัวของ ROI ก็ใครที่นะครับอยากจะเปิดแพ็คเพื่อนๆก็ตั้งราคาเหรียญไว้ก็ได้นะครับตั้งราคาเหรียญไว้อาจจะเอาราคาที่เรารับได้นะแล้วก็ หรือใครอยากรีบร้อนนะครับก็เปย์ไปเลยนะครับ385 แว็กก็ตรงนี้เราจะซื้อได้เลยก็ถามว่าสุ่มตรงนี้ ROI จะเพิ่มขึ้นไหม ถ้าเพื่อนๆได้ตัวของไอตัวของ Diamond นะครับ Diamond 2 Diamond เนี่ยอันใดอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย ROI เพื่อนๆอ่ะ ประมาณ20วันครับนะก็สมมติถ้า ราคาตามที่เห็นเนี่ยนะครับราคาที่มันเป็นไปก็จะประมาณนี้นะครับเก็งกำไรเหรียญก็มีขึ้นมีลงนะครับเหรียญมีขึ้นมีลงสภาพตลาดก็แล้วแต่สำหรับคนที่จะเก็งกำไรโอเคนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe สำหรับในคลิปนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า